หมู่บ้าน ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอจำนวนสิบอำเภอสุพรรณสู่เป้าหมายอันพึงประสงค์ สิบเอ็ด ประการในวันนี้ จังหวัดสุพรรณบุรี
มุยะประเสริฐ หมู่สอง บ้านโพ
ครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
ประธานกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดสุพรรณบุรี ต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมโอกาสที่มาปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดสุพรรณบุรีก็ติดตามข่าวสารบ้านผู้ใหญ่ก็ต้องเป็นคนดีด้วยนะครับ ผมได้รับมันก็คือประสบความสำเร็จได้เสมอมา แต่โครงการที่เกี่ยวกับ
ที่กำลังระบาดอยู่ทั่วประเทศ เราจะต้องมีวิธีดูแลตัวเอง เริ่มการดูแลภายในครอบ
เสพติดเป็นภัยอันตรายกับเด็กและเยาวชน
เข้าใจว่าวิถีชีวิตใหม่ในยุคการปล่อยนะคะ นี่ก็เป็นการดูแลเบื้องต้นพวกเรานะคะสองมีจิตสำนึก